สวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งรีวิวนะคะ จากช่อง YouTube กุ้งรีวิวแหลก Channel นะคะ ช่อง TikTok และแฟนเพจ Facebook ด้วยนะคะ วันนี้กุ้งก็รีวิวเป็นอ่างดินเผานะคะ เป็นอ่างปากหยักค่ะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ พร้อมขาตั้งค่ะ นี่เรากำลังใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นน้ำตกนะคะ น้ำพุนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้อ่างนะคะ ไปตั้งพญานาค ตั้งพระพิฆเนศเลี้ยงปลาปลูกบัวนะคะ ปลูกต้นกกนะคะ ปลูกไม้แช่น้ำ Bird of Paradise นะคะ เข้ามาดูสินค้าที่ร้านเราได้นะคะ หน้าร้านเราอยู่จังหวัดพิษณุโลกพิกัดใจกลางเมืองพิษณุโลกเลยนะคะ อยู่หน้าโรงเรียนพุทธชินราชเปิดทำการทุกวันตั้งแต่8โมงครึ่งจนถึง2ทุ่มครึ่งนะคะจำหน่ายเครื่องปั้นดินเผากระถางอ่างนะคะ ดินปลูกนะคะ มีให้ลูกค้าได้เลือกรูปทรงหลากหลายค่ะ ตั้งก็มีนะคะ สนใจเข้ามาดูที่ร้านเราได้เลยนะ